ไปได้ทั่วประเทศเลย
ยิ้มหวานๆที่กล้อง
ยิ้มแน่
จำแค่ดารา
มันยิ้มแน่บ่ได้เขียวมันบอก
มันเกลียดไอ้บอยอยู่มาขึ้น
เปียง
เมียโทษนำแล้วก็ทีม
เอาบอ มันได้เวลาแล้วมันสิตื่นเช้าเด้
ดีดี
อาจารย์ช้าผมเจ้าพร้อมโดดน้ำได้ตัวนี้
แม่นครับมันต้องให้มันสบายตัวครับ
เกิบกับเสียคือหวานเข้ากันดีเลยวะ
บ่มีครับผมหาคือเรา
นี่นะครับก็กำลังสีลงเรือกันครับ พี่เบฟเล่าหน่อยมากี่ครั้งแล้ว
มาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับผม
ครับ
ก็ยังบรรยากาศดีเหมือนเดิม ชอบมาก
แต่ทะเลใต้สวยเนาะ
สวยมากครับผมน้ำช่วงยิ่งถ้าเป็นช่วงกลางทะเลน้ำจะแบบสีฟ้า สีฟ้าเลยจริงๆสวยงามครับ
แต่อากาศดีพอมื้อนี้ไม่มีแดดแดดไม่ร้อนจัด
ใช่ครับ แล้วก็ตื่นเต้นอีกแล้วครับผมมาสมุย
เขาบอกว่าไปเงียงว่าไปเสม็ดเสร็จทุกลายนะมาสมุยเด้
ซุยแท้ๆเลยผมว่า
เสม็ดเสร็จทุกลายแต่วันสมุยสวยทุกลาย ครับก็เป็นอาจารย์ดนตรีนะครับพี่ชาโพพี่โอมจันบอยนะครับพี่
นนท์ครับ
พี่นนท์นะครับแล้วก็พี่อ้วนนะครับนี่มือมิกนะครับก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวข้างหน้า
พี่ซาร่าครับผม
พี่ซาร่า
เป็นเสือไหม
โอเคอันนี้หัวหน้าเรา เป็นงานในผับนะครับผมไม่ใช่งานกลางแจ้ง นะครับเป็นงานในผับ
แรงมาก
แต่ทะเลใต้แบบอย่างสวย แต่ช่วงนี้ลมแรงมันมีพายุด้วย
บอกใจมากเลยคุณอ่ะ
ล่า แม่นอยู่นี่เลยบ่ มากี่ครั้งมาครั้งแรก
เปิดโลกอยู่ค่ะ
เปิดโลก
เดี๋ยวจะไปวอล์กก่อนเขาจะมาแต่งหน้าแม่
พ่อไปน้ำได้บ่
ได้ เดี๋ยวเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปวอล์ก
ส่วนแม่ไปน้ำที่ล่ะ
แม่ไปบอล
เมื่อขึ้น
แต่ไม่ได้ ไม่ได้ อันขึ้นไปอันตอนที่จะพ่อบอกเนี่ยบอกกัน
ครับผม นู่นหุ่นรถเท่าไปแล้ว รถก็จะขึ้นรถขึ้นเรือมาแบบนี้เลยนะครับท่าเรือก็จะมีรถบรรทุก รถอะไรต่างๆก็ขึ้นได้สมัยนั้นระเบียบวาทะศิลป์ก็เอารถมาโดยรถทัวร์ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะกรุงเทพเกาะสมุย นะครับจากเรือนะครับ